สบายดี สบายดีพี่ FC เด้อเนาะเบิ่ง หยับกล้องเข้ามาก่อนรู้สึกว่าไกล วันนี้มาทุกคน ยำปลาหมึก ก็คือ วันนี้หากก็ ถ่ายคลิปทริปนี้ก็ 6:30 เนาะอยู่ทางฝั่งลาวก็คือปกติมื้อนี้น้องลี่จะเลิกเรียน 6:30 แล้วก็มาฮอดเฮือนก็ประมาณ 7 โมงหรือว่า 7:30 หรือว่าภาษาไทยก็น่าจะว่า 1 ทุ่มหรือว่า 1 ทุ่มครึ่งเนาะ คือวันนี้น้องลี่ตอนแรกว่าจะ ที่เว้าไปในคลิป เอียง พา FC ไปเบิ่งห้างที่ใหญ่ที่สุดในลาวหันก็คือน้องลี่ว่าจะกลับลองซานในวันพรุ่งนี้แต่ว่า มื้อนี้โรงเรียนน้องลี่หันมีปัญหาหน่อยนึงเนาะก็คือ โรงเรียน ทำอิฐหันอาจารย์ บอกว่าเส็งมื้อนี้ เนาะเส็งมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้หันไฟฟ้าอยู่โรงเรียนหันดับแบบเกือบว่าดับทั่วเวียงจันทน์เลยหากะมาน้องลี่มาฮอดเฮือนนี้พอดีไฟฟ้ามา เนาะและอาจารย์เพิ่นเลื่อนตอนแรกว่าสิเส็งมื้อนี้วันที่13แต่ว่าเลื่อนไปเป็นวันที่15เนาะเป็นวันศุกร์ ซึ่งถ้าได้เส็งมื้อนี้น้องลี่ก็จะเมื่อลองซานในมื้ออื่นวันที่14เนาะแต่ว่าบ่ได้เมื่อแล้วเพราะว่าติดเส็งมื้อนี้ไปก็บ่ได้เรียนเพราะว่าไปอยู่ในห้องลา teacher เพิ่นก็กวดเวียกบ้านหน่อยนึงแล้วก็พอดีไฟดับแล้วก็ บ่ได้เรียนต่อเนาะก็ท่าอยู่หันประมาณ10ปลายนาทีลาซึ่งโรงเรียนเพิ่นปกติถ้าไฟฟ้าดับเพิ่นจะให้กลับบ้านเนาะ แล้วมื้อนี้ก็เป็นแนวนั้นได้กลับบ้านแล้วน้องลี่ก็เลยว่า ได้ไปแวะซื้ออันนี้มากินแล้วก็ลมกันกับพี่ FC บอกเนาะเดี๋ยวพี่ FC จะงงเอ้าในบอกจะกลับเวียงจันทน์ พี่ FC ก็บอกรอดูคลิปอยู่ที่ลองซานแบบไม่ได้เห็นน้องลีอยู่ลองซานนานแล้วสินะเนาะ ยำปลาหมึก ตัวหนึ่ง 40,000 กีบเนาะหมึกไข่ก็ประมาณ40,000 กีบเบิ่ง เดี๋ยวไล่เนาะเพราะว่าน้องลี่เดาเอาหันบ่ค่อยถูกเนาะ 40,000 กีบ80 บาททุกคน ได้เลท500เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เลทบ่ฮอดแล้ว500เนาะทุกคน นี่ค่ะ หอมมากเลยเนาะแล้วก็จะมากิน สาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนาะที่ซื้อมาจากห้าง ที่น้องลี่พาพี่ FC ไปดูวันนี้เนาะยังงงว่าทำไมน้องลี่ถึงถ่ายคลิปใส่เสื้อแต่ตัวเดิมก็คือถ่ายคลิปวันเดียวกันเนาะ ไม่ใช่ว่า ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะก็ไม่มีมีแต่มีน้อยเพราะว่าเอาไว้ที่ล้องซานหมด ไม่ได้เอามาด้วย เดี๋ยวไปสุดนี้น้องลี่จะ เอามานำ เอามาน้อยนึงเนาะน้องลี่เอามา น้อยนึงพอได้นุ่งซื่อๆเอามาเวียงจันทน์นะ ซึ่งพี่ FC ถามหาพี่สาวว่าทำไมไปไหนทำไมไม่เห็นแล้วทำไมน้องลี่ถึงไม่ไปล้องซานกับพี่สาว ตอนแรกน้องลี่หันติดเสียงในวันนี้วันพุธที่น้องลี่ถ่ายคลิปนี้แต่ว่าน่าจะลงคลิปมื้ออื่นตอนเช้า แล้วก็ น้องลี่ติดเสียงแล้วมื้อนี้ก็พอดีเป็นมื้อเข้าพรรษาคือพี่สาวฮัน ตอนแรกว่าจะกลับบ้านก่อนน้องลี่แล้วมื้ออื่น วันพฤหัสให้น้องลี่กลับ ไปตามเนาะเพราะว่าเอื้ออยากไปทันป้อนบาตรเข้าพรรษาอยู่บ้าน แล้วทีนี้น้องลี่ก็ว่าจะไปมื้ออื่นแต่ว่าพอดี เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นก็เลยไม่ได้กลับ น่าจะย้ายไปกับ น่าจะย้าย เป็นกับล้องซานวันเสาร์ เนาะเพราะว่าน้องลี่มีเส่งวันศุกร์ กลับบ้านวันเสาร์ แล้วก็อยู่ วันเสาร์ก็ไปถึงน่าจะบ่ายๆเนาะก็อยู่วันเสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์วันอังคารก็ได้กลับวันพุธไปเรียนเพราะว่าวันจันทร์เพิ่น พักชดเชยเนาะ พี่สาวไป กับน้องโมนา น้องลีก็อยู่กับน้องเมนยูและก็น้องมายู น้องมายูมานอนด้วย แล้วก็ ตื่นเช้ามาก็ เอาไปส่งที่โรงเรียนเนาะน้องลีก็ บางวันก็อยู่บ้าน บางวันก็ ออกไปถ่ายคลิปคือวันนี้น้องลีก็ออกไปถ่ายคลิปแล้วก็เลยไปเรียนเลยแต่ว่า ไม่ได้เรียนพรุ่งนี้ก็คือ อาจจะอยู่บ้านหรือว่าไปถ่ายคลิปก็ติดตามชมคลิปต่อไปมา เดี๋ยวมาซิมให้พี่ๆ FC ดูเพราะว่าฝอยเยอะ FC บอกว่าน้องลีฝอยเยอะจังเนาะส่วนหลาย FC ว่าแพงบ่40 บาท เอ้ยบ่แม่น80 บาทเนาะ40,000 กีบก็80 บาท หมึกไข่ เหลือหลายแหงน่าจะกินบ่หมด พี่พี่ FC รอชมคลิปต่อไป น้องลีจะโทรไปหาพี่สาว แล้วก็มาเบิ่งปฏิกิริยากันว่า ห่างกัน2 มื้อสิคิดฮอดน้องลี่บ่ ตั้งแต่มาอยู่เวียงจันทน์กะ เป็นครั้งนี้ครั้งแรกที่เรา สองคน ตัวห่างกัน คน ปกติกะ อยู่นำกัน ไปนำกันเนาะ กินนำกัน พอห่างกันก็แบบเหมือนรักกัน แต่พออยู่ด้วยกันก็แบบ ตีกัน <laughs> งอนกัน เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆ จะแซ่บบ่ทุกคน นี่ ไข่เน้นๆเลย หมึกไข่ อยู่ไทยตัวเท่าใด หมึกไข่อยู่ทางฝั่งลาวนี้จะมีทั้งปิ้งแล้วก็ มีทั้งยำเนาะสำหรับยำนี่เพิ่นจะนึ่งแล้วแล้วก่อนจึงเอามา ยำในนี้เนาะทุกคน พี่ FC บอกว่าทำไมถึงถ่ายอยู่แต่มุมเดิม มุม ก็คือถ้าเป็นมุมอื่นของบ้านก็จะ มืด เนาะมีแต่มุมเดียวที่มันตัดกับสี ประตู แล้วก็ทำให้ไม่มืด ถ้าอยู่บอนอื่นของเหือนนี่ก็คือแบบ บ่ได้สินะยาน PPFC เจ็บตา แล้วก็เลยว่าต้องได้อยู่แค่มุมนี้ แซ่บ แต่ว่าร้านนี้ บ่แม่นร้านประจำที่น้องลี่เคยซื้อเนาะร้านประจำที่น้องลี่เคยซื้อหันมื้อนี้เพิ่นปิดเพราะว่าฝนตกแล้วก็ไฟดับ รสชาติก็ แล้วแต่คนมักเนาะอันนี้ถามว่าแซ่บบอกก็แซ่บแต่ว่าน้องลี่มักรสชาติร้านนั้นหลายกว่า อันนี้ซื้ออยู่ตลาด บ่แน่ใจว่าแม่นตลาดธาตุหลวงบ่ ดู ติดกับธาตุหลวง น้องลี่ก็ลืมชื่อ เลยจากโรงเรียนน้องลี่ไปประมาณ5 นาที น้องลี่ใช้เวลาในการเดินทางจากเฮือนไป โรงเรียนก็ ช่วงนี้ลึงทางแล้วกะ30 นาทีเนาะช่วงใหม่ๆฮั่นเป็นชั่วโมง แซ่บแห้งทุกคนอันนี้ แซ่บแห้ง ผู้ใดเคยกินบ่ น้องลีมักมัก มันจะแบบหวานๆแล้วก็ แซ่บกรอบ ราคา กับหนึ่ง 25,000 กีบบ่ ลืมละ แพงแต่ว่าแซ่บ เถ้าแก่น้อย อยู่ไทยดังแม่นบ่ อิ่มแล้วทุกคน กินไม่หมด ก็ประมาณนี้แหละ เนาะ มาเมาท์มอยกับการที่อยู่ไม่มีพี่สาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เนาะ น้องลี่ก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อ ก็ฝากพี่ๆ FC <coughs> ฝากพี่ๆ FC กดติดตามแล้วก็ติดตามน้องลี่เนาะ ขอขอบใจทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้โดยตลอดเลยเนาะ ซึ่งแบบถึงคลิปก็ยังบ่ทันได้ดีพอเนาะ สำหรับน้องลี่คิดว่า แต่ว่าน้องลี่ก็สิพยายามเฮ็ดออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้เนาะ ก็พยายามถ่ายคลิปลงเรื่อยๆ เพราะว่าไม่อยากให้พี่ๆ FC ลืมกันเนาะ ก็ขอขอบใจทุกๆคนที่สนับสนุนในการเฮ็ดคลิป ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการเฮ็ดคลิปของน้องลี่เนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวน้องลี่ขอตัวลาไปแต่งกินก่อนเด้อเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย